สวัสดีทักทายด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมเครื่องบินครับสำหรับเกมนี้ World of Airport ครับ เข้าแล้ว ชอบเวลาเล่นชอบมีปัญหาตลอดอะ ประมาณนั้นครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรประมาณนั้น ซึ่งบางสนามบินมันเข้าแล้วมันจะเด้งออก ยินดีต้อนรับด้วยนะครับ สู่สนามบินซิดนีย์ SYD ตลอนไปทั่วครับ คือที่ตลอนไปทั่วนี่เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เข้ามารับ สัญญาให้ฝูงบินพันธมิตรครับที่อยู่ BKK บ้างก็เยอะนะ <laughs> บอกแล้วพันธมิตรชอบตามตลอดนะ ไม่แน่ใจว่ามีพันธมิตรคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณสัญญา พันธมิตร ทุกสนามบินด้วยนะครับ ผมอยู่สนามบินไหนเนี่ยก็จะตามส่งให้ตลอดอย่างนี้นะ <laughs> ขยันตามหลอกตามหลอดกันจังประมาณนั้น ลำนี้จะเป็นสัญญาสายการบินครับ มาจากไหนมาจาก อิสราเอลใช่ไหม อาร์เทนอฟ225มีไหมณสนามบินแห่งนี้ คิดว่ามีครับ <laughs> คิดว่ามีนะ ลำนี้ก็จะเป็นสายการบินเหมือนกันครับ ต้องดูอีกมุมหนึ่งก่อน เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ลำนี้เป็นของใครนี่ ของพี่บังเราครับ partner จากพันธมิตรจาก BK ครับ สำหรับลำนี้นะ Airbus 380 เอามาเชื่อมสัญญาที่สนามบินที่ผมเล่นอยู่ครับ ชอบตามชอบตาม <laughs> เจมี่ก็ชอบตามครับฮีโทรเข้าไม่ได้ครับ นาโกย่าตอนนี้เข้าเล่นได้แต่ไม่นานนะมันเด้งออก MCT เหมือนกันวอชิงตันเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรต้องหาสาเหตุจะหาสาเหตุดูเพื่อความชัดเจนก่อน โอ้โหโอ้โห เอาใหญ่เลยเว้ย มีสัญญาพันธมิตรเยอะไหมสนามบินนี้เดี๋ยวเช็คให้ครับ แต่คิดว่าน่าจะเยอะนะ พันธมิตรลำเหลืองนี้มาจาก BK เหมือนกันนะ ชื่อผู้เล่นก็จะโชว์ด้านบนละ ผมเล่นอยู่นาโกย่า ชื่อผู้เล่นด้านบนเนี่ยจะตามเอาลำสนามบินไหนมาเชื่อมสัญญาบ้างจำไม่ได้นะ จำไม่ได้แล้ว วอชิงตัน ถ้าผมอยู่วอชิงตันไม่ใช่ดิ ถ้าผมอยู่ซิดนีย์พันธมิตร จะเอาจาก BK มาเชื่อมนะสำหรับพันธมิตรคนนี้ครับ ถ้าผมอยู่ GRU พันธมิตร จะเอาวอชิงตันมาเชื่อมสัญญานะ เฉพาะชื่อผู้เล่นคนนี้นะ <laughs> ตามหลอกตามหลอนจังประมาณนั้น ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณฝูงบินที่นำมาเชื่อมสัญญาครับ ความยากง่ายอยู่ที่ผู้เล่นครับ การเก็บเหรียญจะได้เมื่อไหร่ จะได้ก็ต่อเมื่อเครื่องบินลำนั้นมันบินครบการตามสัญญานะ ในกรณี ลำนี้ใช่ไหมเป็นสัญญาสายการบิน ไปดูที่ตรงชั้นประหยัดมันก็แจ้งละ ตรงกำไรต่อเที่ยวรายได้จริงจะเท่าไหร่ ให้เช็คดูครับ ให้เช็คดูตรงรายได้จริงอ่ะ ส่วนรางวัลใช่ไหมค่า XP กับเหรียญเงิน การจัดการตามสัญญา ลำนี้ต้องบินให้ครบ4เที่ยวครับ ตอนนี้เครื่องบินลำนี้เพิ่งจะบินได้3เที่ยว ถ้าบินครบ4เที่ยว ผู้เล่นก็จะได้ค่า XP ตามที่มันแจ้งละค่า XP กับเครื่องบินเงิน พอบินครบ4เที่ยวครับ สัญญาต่อไปผู้เล่นต้องบินให้ครบ5เที่ยว ก็ต้องนับ1ถึง5ครับ ไปจนกว่าจะครบ10ไปเรื่อยอย่างนี้ครับ ในกรณีถ้าผู้เล่นบินครบ10เที่ยวครับ ผู้เล่นก็จะได้ค่า XP จำนวนเท่านี้เครื่องบินเงินจำนวนเท่านี้เฉพาะคลาสนี้นะ ซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละคลาสมันจะให้ ค่า XP เครื่องบินเงินไม่เท่ากันกำไรต่อเที่ยวหรือว่ารายได้จริงมันก็แจ้งตามนี้อยู่แล้วครับ หรือว่ารายได้ต่อเที่ยวประมาณนั้น เหมือนเน็ตจะใช้ยังไงไม่ทราบครับ อันนี้จะเป็น cargo ครับ มาจากตุรกี cargo ที่เห็นภาพมันเป็นแบบนี้ผมปรับค่ากราฟิกให้มันต่ำสุดนะ ปรับไม่ต่ำไม่ได้ครับ เล่นแล้วมันจะน่วงๆประมาณปรับให้ค่ากราฟิกให้มันต่ำครับ ปิดโหมด พวกวิวในเรื่องของ3มิติ ปรับค่าให้มันเป็นแบบรวดเร็วที่สุดครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ บางสนามบินเข้าไม่ได้เลย ยังฮะอาจจะซึ่งสาเหตุหลักอาจจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนของผู้เล่นด้วยนะ ซึ่งผู้เล่นต้องหาสาเหตุเองละว่ามันเกิดจากอะไรประมาณนั้นบางทีผู้เล่นบางคนอาจจะเข้าเกมเล่นได้ไม่นานมันเด้งออกหรือว่าเข้าไม่ได้ ต้องเล่นสนาม บินที่มันนั้น ถ้าปรับโหมด เนี่ยหน้าตาของซิดนีย์จะประมาณนี้ใช่ไหม มี2รันเวย์ครับ ขอบคุณสัญญาเชื่อมต่อด้วยนะครับสำหรับพันธมิตรทุกคนเลย นี่เป็นสัญญาสายการบินครับ ของสิงคโปร์แอร์ไลน์ ทีมจัดการไม่พอครับ เพราะว่ามันก็ต้องแจ้งแล้วใช่ไหมว่าลำนี้ใช้ทีมจัดการ13คนแต่ทีนี้ มันทีมจัดการว่างเท่าไหร่นะ12ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเช็คให้ดู มันว่าง ตอนนี้ว่าง12แต่ถ้าสิงคโปร์แอร์ไลน์นะตอนนี้มันใช้ทีมจัดการ13คนในตรงตะกร้าตรงนี้สามารถยืมทีมจัดการมาใช้ได้ครับ ตรงทีมจัดการหรือว่าคนงานเนี่ย3คนเนี่ย มันยืมมาใช้ได้นะที่ว่ารับฟรีมันไม่ได้ฟรีนะมันให้ทำงานได้แค่2ชั่วโมง แค่นั้นเอง ไม่พอใช่ไหมประมาณนั้น มาอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่งเราเป็นเรื่องว่าปลดล็อกอันนี้หมดอย่าง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับต้องไปดูที่การก่อสร้างครับซึ่ง การก่อสร้างตรงนี้ใช่ไหม ซึ่ง มัน เอ้ยเน็ตก็ช้าเว้ย อันนี้ฝั่งนี้ก็ปลดล็อกเต็มหมดละแต่โซนเนี้ยมันจะเน้นแค่คลาส C ครับคลาส C คลาส E มันก็เน้นไม่กี่หลุมจอดมันก็จะแจ้งตามจำนวนเนี้ยซึ่งหมายความว่าให้ผู้เล่นสังเกตด้วยให้ดีครับว่าสมมุติว่าถ้าอาคารนี้ ส่วนขยายของ terminal น่ะ มันก็แจ้งละถ้าเราใช้มูลค่าเหรียญ เขียวใช่ไหม หรือว่าเหรียญเขียวอะ ปลดล็อกมูลค่าจำนวนที่มันแจ้ง เราจะได้ทีมจัดการมา1แล้วก็สล็อตใบสัญญา1ครับ เนี่ยได้มาละ แต่ทีเนี้ยเราจะเนี่ยโซนเนี้ยมันจะมีกี่หลุมจอดต้องนับดูครับ ส่วนโซนขยายอาคารตรงเนี้ยมันก็แจ้งแล้วว่ามีหลุมจอด number ไหนบ้างเป็นคลาสไหนให้ซูมดูดีครับ แต่นี่จะยังไม่เปิดนะ ต้องไล่ดูจะเน้นคลาส C เป็นหลักคลาส B เนี่ยโอเคครับจะให้ดู ในกรณีถ้าผู้เล่นต้องการเปิดเฉพาะคลาสใช่ไหม เอา number ไหนดีก่อนเดี๋ยวนะต้องเอาต้นๆก่อน D3 มา อ๋อฝั่งนี้จะเป็นฝั่งขี้ซึ่งหมายความว่า หลุมนี้มันจอดได้3ขนาดใช่ไหม ถ้าเป็นคลาสถ้าเราเปิดคลาส A ล่ะ มันก็แจ้งแล้วใช่ไหมให้เลือกคลาสใดคลาสหนึ่งหรือขนาดใดขนาดหนึ่งอ่ะ ถ้าเราปลดคลาสนี้ใช่ไหมเหรียญเขียวมันก็แจ้งตามจำนวนเราจะได้ทีมจัดการมา1สล็อตใบสัญญามา1ประมาณนี้ถ้าสมมติว่าถ้า 2 6,000ถ้าเราเปิดเต็มโอเคครับเดี๋ยว sample ให้ดู ในกรณีที่แจ้งไปก่อนหน้านั้นใช่ไหมถ้าเราเปิดคลาส A ครับ คลาส A เปิดเฉพาะคลาส A ก่อนนะให้เลือกคลาสใดคลาสหนึ่งหรือขนาดใดขนาดหนึ่งอ่ะ มันก็จะแจ้งให้ทราบว่าจะได้ทีมจัดการมา1ใบสัญญามา1โอเคครับ เราเลือกแล้วนะคลาสเนี้ยแต่ทีนี้เราจะมาเลือกคลาส B มันจะไม่ได้ละ มันจะไม่ได้ละประมาณนั้น ต้องเอาปลดเต็มไปเลยครับ เพื่อที่จะเอาใบ สล็อตใบสัญญาถ้า number นี้ครับ number D33 มันก็บอกว่าให้เลือกขนาดใดขนาดหนึ่งอ่ะมูลค่ามันก็จะแจ้งตามนี้ถ้าเป็นคลาส A ใช้เหรียญเขียวจำนวนกี่เหรียญคลาส B เดี๋ยวเอาเฉพาะคลาส B ก่อนนะเอาเดี๋ยว ถ้าคลาส B มูลค่าเท่าไหร่ 6,000 ถ้าคลาส C ประมาณ 12,000 ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะแจ้งตามนี้ครับ ก็ปลดไปเลยมันก็จะได้ทีมจัดการมา1สล็อตใบสัญญามา1ประมาณนี้ครับต้องไล่ครับดูให้ดีดูเหรียญเขียวด้วยนะ สนามบินนี้อิ่มตัวแล้ว ปลดล็อกให้เต็มแม็กไปเลยครับประมาณนั้น เหรียญคลาส C มันจะมีคลาส มันก็จะได้มา1ใบทีมจัดการมันก็จะเพิ่มซึ่งปัญหามันจะเจออยู่เหมือนกันนะ ทุกสนามบินจะ ทีมจัดการหรือว่าคนงานไม่ค่อยพอครับต้องดูที่อุปกรณ์เป็นหลักด้วยนะ รูปนี้แม็กสุดแค่คลาส C ไม่เป็นไรครับอันนี้สูงสุดแค่คลาส B 6,000 เหรียญเขียว ไล่ไปเรื่อยปลดล็อกไป แต่จริงๆปลดล็อกนี้ไม่ค่อยจะเน้นคลาส C นะ ปลดล็อกเพื่อให้มันเต็มเพื่อให้เกรดมันเต็ม เพื่อที่จะทีมจัดการครับ ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยเช่นกัน ไปเถอะไม่เป็นไร เหรียญเขียวหาใหม่ได้มัน <laughs> เหรียญเขียวหาใหม่ได้ครับโอเค <laughs> ความยากง่ายอยู่ที่ผู้เล่นครับวิธีแบบรวดเร็วเก็บวิธีเก็บเหรียญแบบรวดเร็วไม่มีครับผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ปี 2021 ไม่มีแบบรวดเร็วนะ ต้องหาเองหมดอะ วิธีการเติมเงินแบบไหนไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะผมเล่นเกมนี้มาไม่เคยเติมเล่นตั้งแต่สนามบินแรกครับ ได้มาเพิ่มแล้วตอนนี้ทีมจัดการตอนนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่120 120ครับไม่ต้องเอา3คนนั้น มานับรวมด้วยนะ เพราะว่าเรายืมมาก่อนหน้านั้น 3 คนไง เพราะว่ามันใช้ทำงานได้แค่2ชั่วโมง แต่ทีนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ถ้าผู้เล่นถ้าเหรียญเยอะสามารถปลดล็อกได้ ปลดอาคารจอด ปลดล็อกอาคารจอดครับ มันก็ต้องนะประมาณเนี้ยก็ต้อง นำเบอร์หลุมจอดแล้วเห็นเนี้ย ไล่ไปไล่ไป ผู้เล่นอยู่แต่จริงๆสนามบินนี้ผมยังไม่มีเครื่องบินไปแลกเปลี่ยนสัญญาพันธมิตรนะ แค่เข้ามารับสัญญาให้พันธมิตรครับ แต่จริงๆ คือยังไง พันธมิตรสุ่มถูกนะ จริงๆว่าจะไม่ยังไม่อยากจะรับสัญญาของพันธมิตรนะ เกรงว่าจะเคลียร์ไม่ทันไง เห็นพันธมิตรส่งมาแบบเป็นฝูงโอเคเลยต้องรับสัญญาให้นะ ตาม ชอบตามนะ ไม่เป็นไรครับขอแค่เจอสัญญาดีครับ ถ้าสัญญาวันสองวันหายเนี่ยก็ถือว่าสัญญาไม่ค่อยนิ่งละไม่ดีละประมาณนั้น เล่นวันสองวันมันก็ไม่มีมันก็ไม่ใช่วิธีเล่นแบบรวดเร็วนะ เก็บเหรียญมันก็เก็บยากด้วยมันอยู่ที่เวลาของผู้เล่นครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยครับ หมดเป็นที่เรียบร้อย หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นโซนนี้นะ อันนี้โซนนี้เป็นโซน cargo ครับ โซนนี้จะเป็นโซน cargo โอ้ย ไม่ใช่ดิ โซนนี้โซน cargo ครับ โซนนี้ มันแต่ว่า class F class E class F ก็โอเคครับ ยังรับเต็ม max ให้ได้ ลำนี้ครับได้มาจากการมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่มนะ มาจากนาโกย่าครับ ถ้าทำภารกิจเสร็จมันก็จะคืนใบสัญญาให้แล้วเขาเรียกว่าการสัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่นเป็นการมาถึงผู้เล่นแบบสุ่มนะดูได้ตรงสัญญาตรงนี้ครับ ตรงนี้ <laughs> การมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่มใช่ไหม1ชั่วโมงสามารถสุ่มได้ครับว่าถ้าผู้เล่นอยู่สนามบินนี้ว่ามีรุ่นไหนคลาสไหนมาสนามบินที่เราเล่นได้บ้างครับ ประเภทของสัญญาซึ่งมันจะมีอยู่ 3 สัญญาครับ ดาวที่ 1 มันจะเป็นสัญญาท้องถิ่นดาวที่ 2 สัญญาภูมิภาคครับ ดาวที่ 3 จะเป็นสัญญาระหว่างประเทศนั่นเอง เราสามารถสุ่มได้นะ ในกรณีนี้ เราจะเอามาทำภารกิจได้ไม่ได้ หรือไม่ก็ขึ้นอยู่ที่เราครับ ทุกสนามบินผมจะให้ความสำคัญที่ตรงนี้ครับ ว่าสนามบินแห่งนี้ อุปกรณ์หรือว่าบริการต่างๆเนี่ยมันจะทำงานสูงสุดได้กี่ลำว่ามันทำงานสูงสุดได้ 45 ลำถ้าเป็นคาร์โก้ 15 ลำครับ ก็ต้องคำนวณดูให้ดีนะ มันจะไม่ match กับทีมจัดการนะประมาณนั้น คุณผู้เล่นจะมีเครื่องบินเยอะก็ช่างครับ แต่การจัดการสูงสุดมันทำงานได้ แค่ 45 ลำประมาณนั้น ว่าถ้าเล่นสนามบินอื่นๆเนี่ยผมจะให้ความสำคัญที่ตรงนี้มากกว่านะ ค่อยๆทยอยไปครับ ค่อยๆทยอยเก็บเหรียญ มันมืดมันมืด ลำนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นการมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่ม มาจากนาโกย่าเหมือนกันแต่ว่าคนละชื่อผู้เล่นนะ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จมันก็จะคืนใบสัญญาให้ละ ลำนี้จะเป็น cargo มาจากตุรกีครับตุรกี เป็น cargo ครับลำนี้ สัญญาสายการบินเวอร์จินแอตแลนติก เวอร์จินออสเตรเลีย โอ้ยแสบ ลำนี้จะเป็นของใครนี่ ของผมเองใช่ไหม เอาไปเชื่อมสัญญาที่ BK ครับ ลำนี้ก็ได้มาจากตรงเลเวลรางวัลความคืบหน้านะให้ผู้เล่นดูให้ดีครับ ตรงด้านบนนะว่าเลเวลถัดไป เลเวลที่จะไหรรางวัลเราจะได้อะไรให้ผู้เล่นสังเกตดูให้ดีนะ ส่วนตรงนี้เป็นรางวัล ด้านล่างถ้าผู้เล่นมีเครื่องบินทอง ก็นำมาสามารถปลดล็อกได้นะมันรางวัลมันก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างพร้อมกันนั่นเองครับ โอ้ย พร้อม take off แล้วครับลำนี้ ขอบคุณ ทุกการสัญญาเชื่อมต่อด้วยนะครับ ทุกสนามบินเลยขอบคุณที่ไว้ใจในสัญญานะ ขอบคุณด้วยนะครับ ส่วน Overview อีกมุมหนึ่งใช่ไหม Fly View อะที่มันอัพ ที่มัน ฟังก์ชันoption ใหม่มา 3.0.4 อ่ะ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูที่ตรงนี้ครับ ว่ายังไง ตรง Fly View ใช่ไหมเออไม่ใช่ดิมันไม่ใช่มันยังไม่เจอ เพราะว่ามันเป็นสัญญาสายการสัญญาการเชื่อมต่อไงมันเลยไม่โจเออมันเลยไม่โชว์ครับ เดี๋ยวต้องเข้ามาดูที่มุมมองอีกในส่วนของเรดาร์ครับ ตอนนี้ขึ้นไป2ลำใช่ไหม มีลงอยู่ลำหนึ่งมาจาก BKK ครับ เพิ่งจะออกจาก BKK มา เพิ่งจะ ผ่านอ่าวไทยมาเนี่ย โอ้ เพิ่งจะปล่อยมาจะมาถึงตอนไหนไม่รู้ครับ ในส่วนของมุมมองตรงนี้ใช่ไหม แต่ก่อนหน้านี้ข้อมูล ตรงคำสั่งฝั่ง ขวามือของ ผู้เล่นมันจะยังไม่มีนะ คิดว่ามันเพิ่มมาช่วงเวอร์ชัน 3.0.4 คิดว่านะ <laughs> มุมนี้ก็ดูได้ปกติครับ มันเพิ่มแค่ option ตรงนี้มาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นอัตโนครับอันนี้ก็ตัวทำเหรียญประจำสนามบินนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูตอน ไปดูที่ขาลงครับ เป็นพันธมิตรมาจาก BKK แต่ต้องเช็คก่อนว่าเป็นของใคร ของพี่บังเรานี่เอง partner จาก BKK ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ส่งสัญญาการเชื่อมต่อมา ต้องดูล่ะ โอ้โห บินอยู่บนทะเลเนี่ยเพิ่งบินอยู่บนอ่าวไทยอยู่หรือเปล่าเนี่ยประมาณนั้น จะมาถึงประมาณบ่ายโมงก็อีก6 นาทีนะ ลำนี้ก็จะเป็นของพี่บังเหมือนกันครับลำนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าทำภารกิจเสร็จยังลำนี้ น่าจะเป็นลำนี้ครับลำขาวๆเนี่ย เป็นพันธมิตรจาก BKK เนี่ยลำนี้ครับ ทำภารกิจยังไม่เสร็จ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชม ทุกคลิปที่ได้นำเสนอให้กับผู้เล่นทุกคนด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินชอบเกมเครื่องบินขอบคุณครับ